สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน หนุ่มสุดงงถูกเสยท้าย เหตุจอดให้คนข้ามทางม้าลาย ซ้ำถูกด่าจอดไม่ดูตาม้าตาเรือ กระแสทางม้าลายในประเทศไทยมาแรง เนื่องจากเกิดอุบัติเหตุจากการข้ามทางม้าลายอยู่บ่อยๆ ทำให้มีการปรับปรุงแก้ไขทางม้าลายหลายแห่ง เพื่อลดอุบัติเหตุทางถนนมากยิ่งขึ้น ทว่าสิ่งหนึ่งที่ต้องปรับปรุงมากที่สุดคือวินัยจราจร ดังผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งแชร์ประสบการณ์สุดพีคจอดมอเตอร์ไซค์เพื่อให้คนข้ามบริเวณทางม้าลาย ก็กลับถูกมอเตอร์ไซค์อีกคันพุ่งเสยท้ายซะงั้น ผู้ใช้เฟซบุ๊กระบุว่าไว้อาลัยวินัยจราจรประเทศไทยโดนชนเพราะจอดให้คนข้ามทางม้าลาย ตนเองขับมอเตอร์ไซค์แบบชิวๆด้วยความเร็วประมาณ 60-70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เมื่อมาถึงหน้าโรงเรียนแห่งหนึ่งเห็นผู้หญิงคนหนึ่งกำลังยืนรอข้ามถนนทางม้าลาย จึงชะลอจอดให้ตรงเส้นพอดี ขณะที่หญิงคนดังกล่าวกำลังเดินข้ามถนน ก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน มอเตอร์ไซค์ที่ขับตามมาชนท้ายเขาอย่างจัง จนเจ้าตัวกลิ้งไปตามถนน พร้อมคิดในใจเกิดอะไรขึ้น โชคดีที่ไม่เป็นไร มีเพียงรอยฟกช้ำเล็กน้อย ทำให้หนุ่มลุกขึ้นเดินกลับมายังมอเตอร์ไซค์ของตน เพื่อเตรียมเอกสารไม่ว่าจะประกันมอเตอร์ไซค์พรบหรือประกันอุบัติเหตุ ก็ต้องเจอกับความชอกช้ำเมื่อมอเตอร์ไซค์อีกคันมาจอดเทียบข้างพร้อมกล่าวว่า จอดรถไม่ดูตาม้าตาเรือ จึงตอบกลับไปว่าผมเห็นคนจะข้ามถนนผมเลยจอดไม่ถูกเหรอ มอเตอร์ไซค์คันนั้นตอบกลับแล้วเขาข้ามหรือยังล่ะ เขาแค่ยืนรอคุณจะหยุดทำไม หยุดไม่ดูตาม้าตาเรือคนอื่นจะซวยไปด้วยทำเอาหนุ่มงงหนักมากเพราะมีผู้ขับขี่มอเตอร์ไซค์อีกคันมายืนด่าเขา เหตุหยุดรถให้คนข้ามถนนเช่นกัน จนกระทั่งเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาถึง หนุ่มได้เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้ฟัง ซึ่งทุกคนลงความเห็นเป็นเอกฉันท์ว่าหนุ่มทำถูกต้องแล้ว พร้อมทั้งประสานงานแจ้งตำรวจให้ ดูเหมือนเรื่องราวสุดพีคจะยังไม่หมด หลังจากหนุ่มคุยกับประกันเสร็จเรียบร้อย เจอคู่กรณีกล่าวว่าถ้าแจ้งความ เราสองคนจะโดนค่าปรับคนละพัน พูดทำนองให้ยอมๆกันไปต่างคนต่างซ่อม จนผมถามกลับว่าผมจะโดนปรับเรื่องอะไรทำให้คู่กรณีเดินหนีไปพบร้อยเวรแถมต่อหน้าตำรวจยังปั้นเรื่องโกหก เพื่อจะให้ยอมๆกันอีกด้วย ด้วยหลักฐานพยานครบคู่กรณีเลยยอมรับผิดทั้งหมด และต้องโดนประกันเรียกค่าสินไหมเพราะฝ่ายนั้นไม่มีประกัน นับตั้งแต่หนุ่มโพสต์เรื่องดังกล่าวจนกลายเป็นกระแสไวรัลใน Facebook ซึ่งคนวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างล้นหลาม พร้อมแชร์กันสนั่นถึง 10,000 แชร์เลยทีเดียวท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ